ขอทักทายคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ เรากลับมาพบกันอีกครั้งในสรุปทองรายวันกับ ARR Gold Trading พบกับผมชวนัย อคพัฒนกุลผู้แนะนำการลงทุนจาก ARR
ราคาทองคำเริ่มทำทรงไม่สวยมากขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับก็อย่างที่เราคุยกันมาก่อนหน้านี้ว่ามันไอ้ไม้เนี่ยมันคือไม้ล่อเม่าหรือเปล่าในกรณีที่เป็นหุ้นนะแต่อันนี้มันเป็นทองคำนะครับก็มาดูประเด็นกันที่เกิดขึ้นก็ตอนนี้ทางตะวันออกกลางก็เริ่มมีสถานการณ์เรียกว่าดีขึ้นก็แล้วกันนะครับหลังจากที่กลุ่มฮามาสเขาประกาศว่าจะปล่อยตัวประกันชาวต่างชาติเพิ่มเติมนะครับส่วนทางฝ่ายอิสราเอลก็ยังค่อยๆตีแบบภาคพื้นไปเรื่อยๆนะครับและทางตะวันออกกลางหรือกลุ่มโอเปกเนี่ยคือประเทศอาหรับรอบๆที่ไม่ถูกอิสราเอลก็ยังไม่มีท่าทีที่จะโดดเข้าไปในสงครามครั้งนี้นะครับกลับกันกับมีเสียงเรียกร้องให้ยุตินะครับแล้วก็ด่าอิสราเอลไปด้วยนะครับหรือทางฝั่งอิหร่านเนี่ยก็ยังไม่ได้แสดงท่าทีว่าจะโดดเข้ามาในสนามอย่างไรนะครับเพราะอย่างที่บอกไปแล้วสงครามครั้งนี้ถ้ามันขยายวงออกมามันไม่มีใครได้ประโยชน์เลยแถวนั้นนะครับก็ทั้งแขกทั้งยิวเขาก็สายแบบเน้นผลประโยชน์อยู่แล้วนะครับถ้าเขาไม่ได้ก็คงไม่ทำนะครับประกอบกับทางฝั่งโอเปกเนี่ยมันมีตัวเลขล่าสุดออกมาว่าเขาผลิตน้ำมันออกสู่ตลาดมากขึ้นนะครับมันก็ช่วยคลายความกังวลไปได้ว่าราคาน้ำมันมันจะสูงขึ้นนะครับคือที่ทองคำมันขึ้นมาเนี่ยมันไม่ใช่แค่สงครามตะวันออกกลางนั้นหรอกครับมันมาจากความกังวลว่าแถวนั้นนะโอเปกเขาอยู่มันอาจจะทำให้น้ำมันขาดตลาดแล้วก็ทำให้ราคาน้ำมันพุ่งขึ้นมาแทนแต่นี่กลับกันกลายเป็นว่าราคาน้ำมันมีน้ำมันเข้ามาในตลาดมากขึ้นแทนซะงั้นแน่นอนราคาทองคำก็ค่อยๆไหลลงมาแล้วทีนี้ถ้าทางสงครามมันจบลงหรือมีแนวโน้มใกล้จบลงเมื่อไหร่ก็เนี่ยมันขึ้นมาจากตรงไหน 1850แถวๆนู้นก็กลับไปตรงนั้นได้เลยนะประกอบกับคืนนี้จะมีประชุมของเฟดนะครับธนาคารกลางสหรัฐก็เดาได้ว่าเขาคงทำเหมือนเดิมแหละตราบใดที่เงินเฟ้อยังไม่ถึงเป้านะครับถ้าเขามีการขึ้นดอกเบี้ยเซอร์ไพรส์เลยนะแบบขึ้นดอกเบี้ยอีกครั้งหนึ่งแบบตอกฝาโลงเนี่ยโอ้โหทองผมว่าหลุด60แบบไหลปูดลงมาเลยแต่ถ้าไม่เกิดเหตุการณ์นั้นแค่บอกว่าจะใช้นโยบายดอกเบี้ยหรือตึงอัตราดอกเบี้ยระดับสูงเนี่ยไปอีกนานกว่าที่คาดไว้หรือจนกว่าเงินเฟ้อจะถึงเป้าเนี่ยก็อาจจะค่อยๆไหลลงมาในองศาเดียวกับที่ขึ้นมาก็ได้นะครับดังนั้นใครคิดจะซื้อก็มารอที่แนวรับดีกว่าเพราะโอกาสขึ้นต่อถามว่าเป็นไปได้ไหมก็มีความเป็นไปได้อาจจะ มีเหตุรุนแรงอะไรเกิดขึ้นในสนามรบเพิ่มเติมก็ได้นะครับแต่ถ้าไม่มีน่าจะค่อยๆไหลลงมาแล้วใครจะรับผมว่ามันจะมีแนวรับสำคัญอยู่ตรงโลเนี่ย1960ผมว่ามารอตรงเนี้ยปลอดภัยที่สุดในเวฟนี้นะครับหรือใครแบบใจร้อนหน่อยเข้า70ก็ได้นะครับแต่หลุด50เนี่ยผมว่าควร stop loss แล้วเพราะมันจริงๆหลุด60นะก็ไม่ควรรับแล้วมันคือ confirm ขาลงแล้วนะครับแต่ก็แล้วแต่มันทุกอย่างเป็นไปได้หมดนะครับแต่เอาเป็นว่าภาพณปัจจุบันตอนนี้มันค่อนข้างอันตรายนะครับถ้าคิดจะรับมารอรับ1960ดีกว่ามันจะมีเด้งสักทีหนึ่งแหละเพราะคืนนี้มันมีประเด็นสำคัญนะครับเด้งมา10 เหรียญก็ออกแล้วมาดูลาดเราอีกทีดีกว่านะครับ ทองคำแท่ง965บ้านเราเช้านี้ก็ขยับขึ้นมาเล็กน้อยนะครับจากค่าเงินบาทที่อ่อนค่าลงอันนี้ประเด็นภายในประเทศน่าจะนิ่งๆไปแล้วแต่พอดีว่าดอลลาร์มันแข็งขึ้นมันก็ทำให้ทั้งทองลงแล้วก็บาทอ่อนด้วยนะครับอันนี้มันจะทำให้ถ้า spot ไม่ลงแรงจริงๆเนี่ยบาทบ้านทองคำ965บ้านเราเนี่ยจะลงไม่เยอะนะครับหรืออาจจะแบบทรงๆก็ได้ก็อย่างที่บอกไปทอง spot ลงบ้านเราทรงแบบพอทองขึ้นปุ๊บเราพุ่งกระฉูดเลยดังนั้นคืนนี้ถ้าใครคิดจะซื้อก็ต้องเนี่ยรอให้ spot มันย่อลงมาแรงๆนะครับเนี่ยสมมติเราเล็ง60ใช่ไหมตอนนั้น965เปิดจอมาเป็นเท่าไหร่ก็ทยอยซื้อไปแต่ผมคิดว่ามันคงลงไม่เยอะถ้าเงินบาทเป็นอย่างนี้นะครับดังนั้นใครคิดจะซื้อจะขายแนะนำว่าอิงตามกรอบ spot ไปเลยดูง่ายกว่านะครับก็ให้ไปแล้ว70 60 50นะครับแนวต้านก็เนี่ยล่าสุดเลย90ที่มันเคยต้านเปลี่ยนเป็นรับแล้วก็รับไม่อยู่แล้วก็ไหลลงมาเนี่ยก็รอขายตรงนี้ก็แล้วกันนะครับถ้าใครเล่นสั้นแล้วก็มีแนวหนึ่งแข็งๆเลยบริเวณ2010นะครับ